ก็เดี๋ยวผม แนะนำตัวก่อนนะครับ ผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม คือผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนตรี เลื่องชวนนท์นะครับ เป็นอาจารย์ของคณะจัดการสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ วิทยาเขตหาดใหญ่ แล้วก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรการจัดการพลังงานอย่างยั่งยืนนะครับ วันนี้ในการสนทนา ก็จะมีแขกพิเศษนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยนะครับ เป็นศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ เราจะสนทนาในเรื่องของพลังงานลมนะครับ อาจจะเจาะไปที่พลังงานของอาเซียนนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ ประเทศไทยด้วย แล้วก็ ในการที่จะเอาพลังงานลมมาใช้งานนะฮะก็จะ มาทำความเข้าใจมาเรียนรู้นะครับผมขอแนะนำท่านดร.สุภาพนะครับ ไวยสยารัตน์นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ผม
ครับผม
ก็ กลับมา section ที่2นะครับ คุยกับดร.สุภาพนะครับ ท่านทำงานด้านกังหันลมอยู่ที่เวียดนามนะครับ ก็เราจะมาคุยกันใน section ที่2นะครับ เรื่องของพลังงานลมในอาเซียนนะครับ ตอนนี้ผมมีคำถาม ตอนนี้จะมาคุยกันเรื่อง problem และเทคโนโลยีนะครับ ว่า ด้านพลังงานลมเป็นยังไงบ้าง อยากเรียนถามท่านดร.สุภาพว่าในปัญหาในการพัฒนาพลังงานลมทั้งในประเทศไทยและอาเซียน พอจะอธิบายได้ไหมว่าถ้าจะให้ก้าวไปข้างหน้า พอจะเท่าเทียมกับยุโรปเนี่ยมีหลักการยังไง พอจะอธิบายได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะครับก่อนอื่นผมขอแชร์สไลด์นิดนึง
ครับ
ผมไม่อยากใช้คำว่า เทียบเคียงหรือเปล่าใช้เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
ผมอยากเล่าวิธีการติดตั้งโครงการลมก่อนนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะกลับมาในประเทศไทยเมื่อกี้ได้เกริ่นๆเล่าไปบ้างแล้วนะครับ ในการก่อสร้างตัวโครงการลมทั้งหมดทั้งบนฝั่งและชายฝั่งเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ ผมเล่าบนฝั่งก่อนผมจะเล่าในมุมกลับที่อาจารย์ถามผม อาจารย์ถามว่าเมื่อก่อสร้างลมในประเทศไทยเทียบกับประเทศอื่นเป็นยังไง ผมจะเล่าว่าก่อนก่อสร้างในประเทศเวียดนามแล้วมองย้อนกลับไปประเทศไทยว่าเป็นยังไงอันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์เลยเนื่องจากผมเคยสัมผัสโครงการลมในประเทศไทยเนี่ย
ได้
วิศวกรไทยเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องการติดตั้งโครงการลมบนบกเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับส่วนชายฝั่งผมอยาก เรียนว่าประเทศไทยเรายังไม่เคยมีโครงการลมชายฝั่ง นะครับโครงการลมชายฝั่งมีในประเทศเยอรมนีมีในประเทศเดนมาร์กมีในประเทศ อาจจะบางส่วนในนอร์เวย์ผมไม่แน่ใจว่าในอเมริกามีหรือเปล่าบน offshore นะครับแล้วก็มีที่ไต้หวันกำลังพัฒนาอยู่ มีที่ญี่ปุ่นกำลังพัฒนาอยู่แล้วก็เกาหลีใต้จะเห็นว่าโครงการลมชายฝั่งเรายังมีเรามีลมบนบกทีนี้ผมก็เล่าแบบภาพรวมนะครับมีเวลา 20 นาทีผมก็จะเล่าไม่ถึง 20 นาทีหรอกไอ้ตรงนี้การพัฒนาโครงการลมเนี่ยมันจะเริ่มจากการขนส่งความยากง่ายอยู่ที่การ เข้าไป เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ พูดง่ายๆว่าเราจะต้องเริ่มทำโครงการโดยการเข้าไปเวนคืนที่นะครับเอกชนเวนคืนที่และผมจะเล่าข้ามมาเลยเรื่องเวนคืนที่มันไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรรมเท่าไหร่แต่มันจะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวลมเนี่ยเมื่อเข้าไปพัฒนาเนี่ยมันก็จะต้องเข้าไปศึกษาตัวผืนป่าแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ผมไม่แนะนำให้มีการทำโครงการลมในพื้นที่ที่เป็นป่าสมบูรณ์นะครับเพราะมันจะทำลายทรัพยากรธรรมชาติบางส่วนไปแต่ถ้าเป็นพวกภูเขาหัวโล้นหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นต้นไม้ไม่มากเนี่ยหรือพูดง่ายๆว่าการที่เข้าไปเนี่ยมีถนนหนทางเหมาะสมอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการขนส่งโครงการลมเนี่ยเป็นจุดสำคัญมากเพราะลมแต่ละหนึ่งต้นเนี่ยมันจะประกอบด้วยตัว tower นะครับเดี๋ยวเราดูต่อไปและตัว ใบมีดหรือตัว blade ของกังหันเนี่ย เวลาเราพูดอย่างเงี้ยเราไม่เห็นภาพโครงการลมที่มี blade ตัวใหญ่ๆถ้าลองสังเกตที่ตรง ชายฝั่งที่นครที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเราเข้าไปดูใกล้ๆจะเห็นว่าต้นมันมหึมามากปัจจุบันเทคโนโลยีมันสามารถที่จะทำให้จากเดิมเนี่ยต้นละถ้าเราเห็นที่ลำตะคองต้นละ 1.25 เมกะวัตต์ปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาของบนฝั่งขึ้นไปถึง 5.2 เมกะวัตต์แล้วนะครับในปีหน้าส่วนลมชายฝั่งเนี่ยมันพัฒนาไปถึงขนาด 16 เมกะวัตต์ลองนึกภาพดูว่าเรือที่ขนมันจะใหญ่ขนาดไหนที่จะขนตัว 16 เมกะวัตต์เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับอันนี้เป็นภาพไกลๆนะครับถ้าใครเห็นจากภาพนี่คือตัว blade หรือตัวใบมีดของตัว turbine ตัวนี้เนี่ยเป็นของตัว 3 เมกะวัตต์เห็นไหมครับตัวขนาดนี้ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้ามันเป็นของเห็นไหมครับเวลาขนส่งเป็นเรื่องใหญ่มากนี่คือตัวขนาด 3.3 เมกะวัตต์นะครับตัวหางมันยาวเฟื้อยเลยนะครับเวลาขนเนี่ยมันก็ห้ามไปโดนอย่างนู้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ที่เป็นสิ่งกีดขวางนี่เราทำโครงการที่ผมพยายามอธิบายในภาพเป็นโครงการที่เราขนใบพัดนะครับเรียกใบพัดแล้วกันนะครับขึ้นไปกลางประเทศอยู่ที่ชื่อเมืองยาลายนะครับ เมืองนี้มีประวัตินิดนึงเรามีนักฟุตบอลชื่อดังของเราเคยมาเล่นให้ก็คือคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองผมก็เคยไปพบคุณซิโก้ครั้งที่สองครั้งอยู่ที่เมือง
ซิโก้ ครับ
ยะลายแกเป็นโค้ชให้ทีมฮองอัญญาลายนะครับฮวงอัญญาลายคือเจ้าของก็ชื่อมิสเตอร์ฮวงส่วนเมืองก็ชื่อยาลายเขาก็เลยตั้งสโมสรว่านายฮวงยาลายก็เหมือนจะมีเจ้าของเป็นอาจารย์มนตรีอย่างนี้นะครับอาจารย์มนตรีสมมุติว่าเป็นคนสงขลาก็เป็นสโมสรชื่อมนตรีณสงขลาอย่างนี้นะครับ
ก็เลยมารวมกัน โอ้โห
อันนี้อยากให้เห็นภาพว่าการก่อสร้างวินนะครับ โครงการลมนะครับมันจะต้อง ตัวฐานจะต้องแข็งแรงมากจะต้องออกแบบเราพูดในเชิงวิศวกรรมนิดนึงนะครับ
ครับ
ตัวฐานต้องแข็งแรงมากสามารถที่จะ รับตัว vibration หรือตัวความสั่นสะเทือนของตัวใบพัดตัวลมเนี่ยเหมือนเรานึกออกไหมครับเวลามันหมุนเนี่ยมันจะมีตัว vibrate มันจะสร้างความกระเทือนตัวฐาน มันเคยมีปัญหาในโครงการลมในเมืองไทยที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากใช้งานไปประมาณปี2ปีเนี่ยที่เขาค้อนะครับปรากฏว่าตัวฐานมันร้าวนะครับเนื่องจากตัวฐานมันไม่ได้สามารถก่อสร้างได้แข็งแรงเพียงพอเพราะฉะนั้นในการก่อสร้างโครงการลมในเชิงวิศวกรรมแล้วเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับการก่อสร้างฐานค่อนข้างมากโดยเฉพาะ ลมบนบกนะครับนี่ผมให้ดูภาพนิดนึงนี่คือการก่อสร้างตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าจะต้องตอกเสาเข็มแล้วก็เทนะครับเป็นเข็มเจาะนะครับบางท่านพอมีความรู้นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างตัวสถานีไฟฟ้าย่อยหรือเรียกว่าตัว substation นะครับ ภูเขาตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันภูเขาที่ต้นไม้ไม่เยอะที่ยาลายจะพัฒนาเรามีต้นไม้ต้นยางเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ในการไปก่อสร้างมันก็จะได้ไม่ กระทบสิ่งแวดล้อมถ้าเป็นป่ารกนี่ผมก็ไม่เห็นด้วยว่าถ้าเป็นป่ารก คือแล้วก็ไปโค่นต้นไม้แล้วทำวินอย่างนี้ดูแล้วขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับแล้วก็ให้เห็นภาพว่าเนี่ยครับตัวฐานมันเห็นไหมครับว่าจะตั้งเนี่ยฐานมันต้องเทปูนเนี่ยถ้าใครเรียนวิศวโยธามาต้องเข้าใจนิดนึงนะครับการเทฐานปูนคอนกรีตของตัว ลมเนี่ยผมอธิบายเชิงวิศวกรรมนิดนึงครับมันจะต้องเทรวดเดียวครับ24 ชั่วโมงห้ามเทหลายครั้งมันจะกลายเป็นขนมชั้นนะอาจารย์ เพราะฉะนั้นมันกลายขนมชั้นมันแตกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรักษาอุณหภูมินี่ความรู้เทคนิคนะครับสำหรับเกิดนักศึกษาเป็นนักศึกษาด้านวิศวกรรมโยธาการเทฐานพวกนี้มันจะมีคู่มือ ความเย็นความร้อนมีผลทั้งสิ้น โดยเฉพาะถ้าร้อนจัดไปตัวคอนกรีตเนี่ยเวลาเทเนี่ยมันร้อนมันทำให้ปูนแตกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหล่อเย็นนะครับแล้วก็ตัวเนื้อตัวผสมคอนกรีตเนี่ยมันจะต้องถูกออกแบบให้อย่างชัดเจนนะครับเมื่อกี้เราพูดเรื่องวินบนบกนี้เราก็มาพูดถึงลมชายฝั่งลมชายฝั่งมันมีวิธีก่อสร้างตัวฐานได้หลายแบบผมไม่ลงลึกแล้วกันนะครับ ผมแค่บอกว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์พวกเรือเครนเรือที่จะมาต่อเครนในทะเลเพราะว่าเนื่องจากทะเลในฝั่งของเวียดนามชายฝั่งเป็นชายฝั่งที่ไม่ได้ลึกมากนะครับจริงๆมันมีวิธีการสร้าง แพลตฟอร์มบนทะเลลึกมากผมไม่กล่าวแล้วกันเพราะไม่ค่อยนิยมสร้างกันแบบนั้นมันจะเป็นแบบทุ่นลอยนะครับอันนั้นยิ่งต้นทุนจะสูงมากนะครับ จะเห็นนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ย จะมีเรือหลายชนิดเรือ มีเรือเขาเรียกเรือบาสเรือขนส่งมีการแท่นทำขามาวางในที่น้ำตื้นอันนี้ผมก็ให้ดูตัวอย่างว่ามันมีเหมือนคล้ายๆว่าวิธีการก่อสร้างก็จะคล้ายๆการสร้างแท่นขุดเจาะกลางทะเลนะครับมันจะมีอุปกรณ์โดยเฉพาะของมันในการผมก็พยายามให้เห็นภาพในการก่อสร้างบ้างนะครับ จะได้ไม่มีแต่เล่าอย่างเดียวก็จะเห็นนะครับว่าตัว tower ใหญ่ไหมครับถ้าเทียบกับตัวคนตัวรถขนนี่ตัวเครนนี่มาถือมาเห็นขนาดคนใช่ไหมครับ ตัวที่ผลิตไฟฟ้านี่เขาเรียก nacelle นะครับตัวที่เป็นตัววางเขาเรียกตัว tower นะครับตัวนี้เมื่อติดตั้งเสร็จจะมีลิฟต์ขึ้นลงด้วยนะครับแล้วก็นะครับนี่คือตัวแท่นกลางทะเลนะครับจะเห็นว่าในการออกแบบที่โครงการที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นขนมโดนัทที่อยู่ลอยอยู่ในขามันจะปักไปในตัวพื้นทรายที่อยู่เนื่องจากเป็นทะเลที่น้ำไม่ลึกมากนะครับก็ใช้วิธีการตอกเสาเข็มแล้วก็ตัดหัวเสาเข็มแล้วก็เทปูนทำแท่นวิธีนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นวิธีประมาณราคาปานกลางไม่ได้ถูกไม่ได้แพงมันมีวิธีถูกก็คือเอาเหล็กแล้วก็วางลงไปให้มันซิงค์ลงไป ในพื้นทรายนะครับวิธีนี้คือ เทปูนปักตอกเสาแล้วก็เทปูนนะครับก็ประมาณนี้นะครับในโครงการที่จะก่อสร้าง ผมขออนุญาตไม่แชร์แล้วนะครับก็จะใช้เวลาพัฒนานอกจากตัวที่ดินแล้วเนี่ยไอ้ตัวพัฒนาตัวฐานตัวเข้าไปซื้อ ที่ดินเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณปีหรือ2 ปีครับ ครับผมตอบได้ยาวเลยอาจารย์เชิญครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปตัดต่อได้ครับ ผมเรียนถามอีกนิดนึงครับปัจจุบันเนี่ยโอเคเราผมคาดว่าคงไม่ได้ผลิตไอตัวกังหันลมเอง
ครับผม
เราซื้อหรือว่านำเข้าจากบริษัทหรือประเทศไหนครับพอจะ
ครับผม ผู้ผลิต หลักๆในโลกนี้นะครับ ก็คือ มีอยู่สองสามประเทศก็คือจริงๆเลยผู้ดีไซน์เนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะครับก็คือประเทศเยอรมันประเทศเดนมาร์ก หนักไปทางด้านการออกแบบอาจารย์พอนึกภาพออกไหมครับปัจจุบันเนี่ยโรงงานของโลกเนี่ยไปอยู่ในประเทศจีนเพราะฉะนั้นแทบทุกแบรนด์ในโลกนี้มีโรงงานผลิตอยู่ในจีนครับ ผมอธิบายเพิ่มเรื่อง supply chain นิดนึงบางทีแล้วเนี่ยถ้าไม่เล่าเราก็จะไม่เข้าใจภาพ ปัจจุบันเนี่ยโลกเราเนี่ยมันเป็นโลกของ supply chain นะครับ คือโรงงานผลิตโรงงานออกแบบผมสมมุติว่าผมไม่ออกยี่ห้อแล้วกันเพราะเราไม่ได้รับค่าสปอนเซอร์นะครับอยู่ในเยอรมนี บริษัท A นะครับออกแบบทุกอย่างเลย ตัวโรงงานของเยอรมันอาจจะผลิตตัว nacelle เป็นเหมือนตัวชุดผลิตนะครับตัว generator ผลิตในเยอรมันนะครับตัว tower ตัวเหมือนตัวปล่องนะครับ ก็อาจจะผลิตในประเทศจีนนะครับอาจจะไปผลิตในประเทศไทยก็ได้ถ้าประเทศไทยมีปริมาณของการใช้เยอะตัวปล่องนะครับมันเป็นเหล็กเชื่อมธรรมดาตัว blade หรือใบมีดก็เป็นอีกโรงงานหนึ่งก็คือตัว blade อาจจะผลิตโรงงานอยู่ในเซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับโรงงานผู้ผลิตผู้ออกแบบเนี่ยสมมุติว่าบริษัทผู้ออกแบบชื่อบริษัท A เนี่ยอาจจะไปซื้อชิ้นส่วนมาจากหลายประเทศนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนมาจากหลายส่วนสุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นผู้ประกอบแล้วก็ทดสอบระบบที่โครงการนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้จะไม่มีแล้วครับที่มาจากสมมุติว่ามาจากประเทศเดนมาร์กแล้วก็บอกว่าทุกอย่างผลิตในเดนมาร์กเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่มีแล้วครับ เรียกว่าทุกผมพูดยกตัวอย่างบริษัทที่ชั้นนำต้นๆของโลกเลยอย่างเงี้ยนะครับที่เอ่ยชื่อก็รู้กันอย่างเงี้ยอย่าง GE อย่างเงี้ยนะครับก็จะบอกว่าเขาทุกอย่างผลิตในอเมริกานี้ผมว่าแทบจะไม่มีแล้วก็คือบางทีเนี่ยผลิตในจีนแทบทั้งสิ้นเลยครับครับผม
ก็คือออกแบบที่หนึ่งไปผลิตอีกที่หนึ่งส่งออกไปอีกที่หนึ่ง เป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ทดสอบที่ ใช่ครับมันเป็นวิธีเขาเรียก supply chain ครับผม
อ่าผมมีคำถามหนึ่งปิดท้าย section นี้นะครับแล้วผมคิดว่าท่านผู้ฟังหรือว่านักศึกษาหรือนักเรียนอยากรู้มากเลยนะครับและผมก็เป็นนักวิจัยทางด้านพลังงานลมเขาจะถามอย่างนี้ตลอดเลยนะครับคำถามก็คือ กังหันลมหนึ่งต้นสมมุติว่าเป็นเมกะวัตต์ขึ้นไปราคาเท่าไหร่นะครับและ เป็นไทยนะ คำถามแรกคำถามที่สองก็คือมันใช้งานได้กี่ปีนะครับคำถามสุดท้ายก็คือรวมการใช้งานเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะได้ประมาณกี่เมกะวัตต์
<laughs> ผมตอบความจริงแล้วกันนะเพราะว่าถ้ามาตอบไม่จริงอาจารย์ก็จะไม่ได้ข้อเท็จจริง
ครับ
ปัจจุบันในการซื้ออาจารย์จดไว้แล้วกันนะครับ
ครับครับ
ปัจจุบันการพัฒนาโครงการของลมเนี่ย ถ้าเป็นพูดถึงตัว turbine ล้วนๆตัว ตกอยู่ประมาณ 700,000 นะครับ US ดอลลาร์ ต่อ1เมกะวัตต์ครับ และอาจจะต่ำกว่านี้ในอนาคตครับ
US
อาจารย์ลองคำนวณดูก็ประมาณ 20 ล้านบาทต่อเมกะวัตต์ครับแต่ ราคาที่เหลือขึ้นกับราคาค่าพัฒนาโครงการ ราคาที่ดินราคาการขอเอกสารอนุมัติต่างๆทุกอย่างแล้วเนี่ย มันจะตกรวมพัฒนาอยู่ที่ตกประมาณ1ล้าน US ดอลลาร์ต่อ1เมกะวัตต์นี่เป็นราคามาตรฐานของทั่วโลกนะครับผมยังไม่ได้พูดถึงภาษีนำเข้านู่นนี่นั่นอย่างน้อยเวลาวิศวกรคิดง่ายๆว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยผมใช้คำว่าน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน1ล้านเหรียญต่อ1เมกะวัตต์แต่ มีคำถามเชิงท้าทายผมมาในช่วงปีที่ผ่านมาบอกว่าเนื่องจากการ shortage ของ supply chain ทำให้ราคาของแก๊สโทษทีของ wind turbine ผมชอบจะไปแก๊สอยู่เรื่อยเลยมันสูงขึ้นมากกว่า1ล้าน เหรียญต่อ1เมกะวัตต์ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ คำถามที่2อาจารย์ว่าอะไรนะครับอีกครั้งนะครับ
คำถามที่สองคือ ใช้งานได้กี่ปีครับ
เมื่อกี้ผมถามตอบอาจารย์เน้นอีกทีนะครับว่าราคาต้นทุนตัวอุปกรณ์อยู่ประมาณ 700,000 แต่รวมค่าพัฒนาอยู่ไม่เกิน1ล้านต่อเมกะวัตต์นะครับ
ครับ
โดยทั่วไปตัว wind ตัวนี้ในเมืองไทยเนี่ยระยะทางการให้สัมปทานเราให้พี่ประมาณ25ปีในเวียดนามเขาให้ประมาณ20ปีถ้าผมนับที่อายุสัมปทานของที่เขาให้อยู่เนี่ยผมเชื่อว่าตัว wind turbine ตัวหนึ่งเนี่ยในขนาดผมพูดระดับใหญ่นะอาจารย์ตัวเล็กอีกเรื่องนะครับอันนี้ต้องนึกภาพนิดนึงผมเชื่อว่าอายุมันอยู่ประมาณ 25-30 ปี ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมครับ ผมเคยไปดูโครงการลมในเวียดนามที่พัฒนามาแล้ว10 ปี โทษนะครับปรากฏว่ามีการ maintenance ไม่ดีเนี่ยมันเกิดสนิมครับเกิดสนิมเป็นสนิมแดง เป็นรอบๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย อายุการใช้งานต้องบวกกับการ maintenance ที่ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถใช้ได้ประมาณ 20 ถึง 30 ปีและที่สำคัญตัวลมบนชายทะเลกับลมบนบกไม่เหมือนกันนะครับ
อ่า
ลมในทะเลเนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องความชื้นสูงนะครับแล้วก็มันจะมีความเป็นเกลือมันจะกัดกร่อน มีอีกจุดหนึ่งที่จะต้องพิจารณาพร้อมกันก็คือความเร็วลม บางทีเราก็พูดแต่เรื่องความเร็วต่ำเราก็มองถึงเรื่องในแง่ว่าเราอยากให้ลมแรงๆขณะเดียวกันที่ลมแรงๆอย่างโครงการในเวียดนามเนี่ยถ้ามีพายุไต้ฝุ่นเข้าเนี่ยตัว wind ก็พังนะครับถ้าเคยเห็นเคสมาเนี่ยมันจะต้องตัว
ใช่
wind turbine มันใบมีดมันจะต้องสามารถที่จะปรับเมื่อเกิดความเร็วสูงเขาเรียกว่าตัว cut out ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ออกจากเมื่อลมแรงเนี่ยมันจะลู่ไปเลยนะครับตัวใบมีดมันจะไม่รับลมเพราะถ้ารับลมมันจะหักเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถยืนยันได้ว่าอายุมันอยู่ประมาณ 20 ถึง 30 ปีครับ จริงๆควรจะได้ 25 ถึง 30 ปีด้วยซ้ำไปวงเล็บขึ้นอยู่กับการซ่อมบำรุงรักษาครับผม
ครับ
ข้อสุดท้ายครับ
คือเคยเก็บข้อมูลนะว่าหนึ่งต้นเนี่ยถ้าใช้ถึง20ถึง30ปีเนี่ยจะได้พลังงานกี่เมกะวัตต์
โอ้อันนี้ตอบไม่ได้เลย
ไม่ได้นะ
มันตอบยากครับอาจารย์เนื่องจากมันขึ้นอยู่กับ ปริมาณของลมความหนาแน่นเท่าไหร่คือเราตอบได้ว่าเวลาเราพัฒนาโครงการลมผมเล่าอย่างนี้ให้ฟังนิดนึงอาจารย์ ในโครงการลมเนี่ยเวลาเราจะต้องทำโครงการเนี่ย แบงก์เนี่ยจะต้องให้มีการวัดลมนะครับในพื้นที่นั้นเนี่ยมีเสาวัดลมที่ถูกต้องตามมาตรฐานทุกอย่างทุกประการเนี่ยไม่ต่ำกว่า12 เดือนนะครับแล้วถ้าจะให้ข้อมูลมาตรฐานเนี่ยจะต้อง1 ปีถึง2 ปีถือว่าเป็นข้อมูลที่มาตรฐานเขาไม่ได้วัดเฉพาะความเร็วลมนะครับเขาวัดปริมาณลมระหว่างปีเนี่ยต้องเหมือนที่อาจารย์พูดว่าเมื่อเอามาคำนวณแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่ากี่ยูนิตต่อปีเหมือนที่อาจารย์ถามผมเทียบเลยก็คือมันต้องสูงพอในคุ้มในเรื่องการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่ามันได้เท่าไหร่ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าอาจารย์เอาไอ้
ใช่
wind turbine ไปตั้งในที่มันไม่มีลมอ่ะ มันก็ผลิตไม่ได้แต่ถ้าถามว่าในจุดคุ้มทุนเนี่ยนะครับ มันต้องมีทั้งความเร็วนะครับมันก็ต้องมีทั้งเรื่อง ความเร็วที่เหมาะสมต้องใช้อย่างนี้สูงไปก็ไม่ได้ต่ำไปก็ไม่ดี นะครับแล้วก็มีปริมาณถ้าถามผมยิ่ง 100% ยิ่งดีแต่มันไม่มีอาจารย์ ลมที่ไหนพัดตลอดทั้งปีแรงตลอดทั้งปี100ผมว่า ในทางวิศวกรรมหรือทางสถิติเราจะใช้ตัวเลขที่50 probability ที่50ที่75แล้วก็ที่90ก็จะมาถามเลยว่าผลิตได้ที่ต่ำที่สุดอะที่เอามาคำนวณในเรื่องยิวนะครับ พูดง่ายๆว่าเขาไม่นับว่าเท่าไหร่เขานับว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยเราได้เงินคืนเขาวัดตรงนั้นนะครับ
ใช่ใช่
เอาที่ยากที่สุดเลยหินที่สุดเลยคือยังไงลมมันไม่พัดแล้วฉันลงทุนกับเธอฉันต้องได้เงินฉันคืนแน่ๆแบงค์ถึงจะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตอบผมก็ตอบว่าถ้าสมมติลงไป100แบงค์ได้คืน110นึกออกไหมครับเขาก็เอาแน่ๆเลยตรงนั้นอ่ะ <laughs> อันตอบแบบกำกวมนิดนึงมันตอบฟันธงไม่ได้หรอกครับ
งั้นเป็นคำถามสุดท้ายถามว่าในการลงทุนต่อหนึ่งต้นเนี่ย เรามี จุดมุ่งหมายที่จะคืนทุนภายในกี่ปีครับ
โดยทั่วไปนะครับโครงการทั่วไปเลยเนี่ยถ้าเป็นโครงการด้านพลังงานทดแทนนะครับ โดยในนักลงทุนเขาก็จะมองการคืนทุนอยู่ที่ประมาณ 5-10 ปีครับเพราะถ้าไกลกว่านี้ก็คงไม่ลงทุนแล้วแต่ถ้าจะเอาเงินคืนเร็วก็ไม่ใช่เพราะโครงการพลังงานทดแทนเนี่ยเป็นโครงการที่ผมพูดเรียนดังตรงว่าถ้าเราไม่คิดเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงมาก ขณะเดียวกันเนี่ยจะคุ้มในเมืองไทยเนี่ยมีคนชอบจะตำหนิรัฐบาลไทยในอดีตว่าไปทำทำไมค่าไฟแพง
ครับ
ผมในฐานะที่อาจารย์นึกออกเราเป็นนักพัฒนาเราอยาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมก็เป็น
มองเรื่องสิ่งแวดล้อม
ผมก็เป็น
ถ้าเราไม่พยายามที่จะผลักดันเรื่องพวกนี้ให้เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าอีกนานโครงการพวกนี้ถึงจะเกิดขึ้น
ใช่
พอมันมีการผลิตในเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ยแล้วมันจุดคุ้มทุนเนี่ยตอนนี้อย่างผมยกตัวอย่างว่าในประเทศเวียดนามเนี่ยมันก็มีแต่คนอยากมาลงทุนเพราะเนื่องจากมันมีลมที่เหมาะสมและผู้ผลิตเองเนี่ยก็อยากขายของถูกไหมครับไม่มีผู้ผลิตคนไหนที่ผลิตของมาแล้วผลิต wind turbine มาแล้วไม่อยากขายเพราะฉะนั้น demand supply พวกเราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็เข้าใจเรื่องเศรษฐศาสตร์ดีถูกไหมครับถ้ามันไม่เหมาะสมไม่คุ้มกันอย่างที่ผมบอกว่าไม่ถึง ใช้เวลาคืนทุน15ปีไม่มีใครมาแต่ถ้าอยู่ประมาณ 8-9 ปีนึกออกไหมครับ 7-8 ถึง 10 ปีทุกคนก็อ่ะลองดูแล้วคืนเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับโอเค
โอเคครับ
ครับผมอาจารย์
โอเคครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ขอหยุด section นี้ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ฟังที่ทางวิทยุนะครับนี่เป็น section ที่2นะครับเพราะฉะนั้นยังมีอีก section สุดท้ายนะครับที่เราจะมาฟังในเรื่องของการพัฒนาพลังงานลมนะครับกับดร.สุภานะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่ กังหันลม wind turbine ที่เวียดนามนะครับ เดี๋ยวเรา ปิด section นี้ก่อนนะครับแล้วก็รอฟังตอนที่3ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากครับท่านผู้ฟังขอบคุณมากครับอาจารย์